พระโกศคืออะไร พระโกศคือที่ใส่พระบรมศพและพระศพของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์ หรือโกศที่พระราชทานสำหรับศพข้าราชการ ผู้มีบรรดาศักดิ์สูง ผู้ที่ทำคุณงามความดี ทำไมต้องลงโกศ ตามคตินิยมของพราหมณ์ มีความเชื่อว่าการจัดท่าให้นั่ง ราวกับว่าตายในสมาธิ ก็ย่อมไปสู่สวงสวรรค์ ซึ่งพระโกศนี้จะมีสองชั้น ชั้นในเรียกว่าโกศ ทำด้วยเหล็ก หรือทองแดง หรือเงินปิดทอง ชั้นนอกเรียกว่าลอง ทำด้วยโครงไม้หุ้มทอง ปิดทอง ประดับกระจก หรืออัญมณีให้สวยงาม ต่อมานิยมเรียกพระลองเป็นพระโกศแทน จนเข้าใจว่าเป็นสิ่งเดียวกัน เช่น เรียกพระลองทองใหญ่ว่า พระโกศทองใหญ่เป็นต้น พระโกศนั้นก็จะมีการใช้งานตามลำดับยศ สิบสี่ ชนิด ถ้าอยากทราบรายละเอียด ให้อ่านได้ท้ายคลิปนะคะ ว่าพระโกศแต่ละแบบใช้งานตามยศใด คนสมัยก่อนนั้นมักจะเข้าใจผิด เมื่อเห็นไม้อยู่ในโกศ เข้าใจและพูดต่อๆกันไปว่า ไม้นี้เป็นอุปกรณ์ในการยึดพระศพในโกศให้ตั้งตรงนั่งอยู่ได้ โดยแทงเข้าไปในร่างกาย แต่ความเป็นจริงแล้วไม้นี้เรียกว่า กาจับหลัก เป็นเพียงไม้ที่ใช้ค้ำคางของพระศพเท่านั้น นอกจากนี้จะมีการนำหมอนรอง หนุนรอบๆเพื่อมิให้พระศพเอียง และเนื่องด้วยในสมัยก่อนนั้น ยังไม่มีการฉีดน้ำยาเพื่อรักษาสภาพพระศพ เมื่อพระศพเริ่มสลายไปตามธรรมชาติ ก็ย่อมจะมีพระบุพโพ ก็คือน้ำเหลืองที่ไหลออกจากร่างกาย จึงได้มีการสอดท่อใต้พระโกศต่อไปยังโถเซรามิก เพื่อรองรับพระบุพโพนี้ โดยสมัยก่อนจะใช้ไม้ไผ่ลำเล็กๆ และพัฒนามาเป็นท่อพลาสติกใส ส่วนการถวายรูดนั้นก็เคยมีการกระทำในกาลก่อนที่จะมีฟอร์มาลีนอย่างทุกวันนี้ ลองจินตนาการก่อนว่าในสมัยโบราณศพบรรดาศักดิ์จะเก็บศพไว้นานพอสมควร บางรายนั้นเก็บไว้หลายปี ส่วนในด้านของพระศพของพระราชวงศ์ก็เช่นกัน ที่มักจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในช่วงหน้าแล้งของทุกปี เพราะในอดีตนั้น ทุ่งพระสุเมรุหรือท้องสนามหลวง ในฤดูฝนจะมีน้ำท่วมทุ่งใช้เป็นนาหลวงสำหรับปลูกข้าว พอเข้าฤดูหนาวจึงจะเริ่มก่อสร้างพระเมรุเพื่อให้ทันพระราชทานเพลิงในหน้าแล้ง ดังนั้นจึงต้องมีกรรมวิธีบางอย่าง เพื่อที่จะเลี้ยงพระศพให้อยู่ได้นานๆ โดยปราศจากกลิ่นรบกวน เพราะในอดีตนั้นไม่มียาฟอร์มาลีนกันศพเน่าเสียหรือสารเคมีเพื่อให้ศพแห้งไปเองเหมือนในปัจจุบัน ดังนั้นก่อนถึงงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิง เจ้าพนักงานจะเชิญพระศพมาเปลื้องเอาผ้าห่อศพนั้นออก แล้วเอาร่างนั้นลงไปต้มในกระทะใบบัว ซึ่งน้ำต้มนี้มีส่วนผสมของเนื้อไม้บางชนิดที่มีกลิ่นหอม เมื่อน้ำต้มเดือดก็จะใส่สมุนไพรหอมสำหรับดับกลิ่นลงไปด้วย รอจนศพเปื่อยจนได้ที่ ก็จะเชิญศพขึ้นมาทำการรูด หากเป็นพระศพก็จะเรียกว่า ถวายรูด โดยการเอาเนื้อหนังออกจนหมด เหลือไว้เพียงแต่กระดูกขาวๆ จากนั้นเจ้าพนักงานก็จะอัญเชิญใส่ผ้าขาวลงสู่พระโกศ เตรียมพระราชทานเพลิงต่อไป สำหรับเนื้อที่เหลืออยู่ในกระทะนั้นก็จะทิ้งไม่ได้ แต่จะมีพิธีกรรมการพระราชทานเพลิง เช่นเดียวกับพระบุพโพ การถวายรูดนั้นมีครั้งสุดท้ายในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คืองานของพระบรมศพสมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษาอายิกาเจ้า ซึ่งท่านก็คือย่าของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเอง ต่อมาเมื่อมีการฉีดฟอร์มาลีนแล้ว ก็มิต้องถวายรูดอีกต่อไป ดังจะเห็นได้ว่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด งานพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี สำนักพระราชวังได้งดการถวายรูด เพราะพระมังสาแห้งติดไปกับพระบรมอัฐิแล้ว ซึ่งหมายถึงเนื้อหนังนั้นได้แห้งติดไปกับกระดูก เพราะฟอร์มาลีนแล้วนั่นเอง การบรรจุพระศพลงพระโกศยังคงทำกันอยู่ในปัจจุบันหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ธรรมเนียมการบรรจุพระศพลงพระโกศหรือการบรรจุศพลงโกศนั้นก็ยังคงมีอยู่ เพียงแต่จะบรรจุลงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพระทายาทหรือทายาท ซึ่งงานพระศพของเจ้านายบางพระองค์ก็ยังคงบรรจุศพลงโกศเหมือนแต่ก่อน เช่นในงานศพของหม่อมเจ้าชิดชนกกฤษดากร ซึ่งท่านสิ้นชีพิตักษัยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หรือพระศพของหม่อมเจ้าหญิงกรณิกาจิตรพงศ์ ซึ่งท่านเป็นหม่อมเจ้าองค์สุดท้ายแห่งราชสกุลจิตรพงศ์ที่สิ้นชีพิตักษัยเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือปีที่แล้วนี้เอง เจ้าพนักงานภูษามาลาก็ยังได้อัญเชิญลงพระโกศตามประเพณีเดิม แต่บางท่านก็เป็นการตั้งพระโกศเพื่อเป็นเครื่องประดับเกียรติยศ แต่บรรจุพระศพลงหีบอยู่เบื้องล่างดังเช่นคนทั่วไป ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นไปตามความตั้งใจของท่านหรือทายาทของท่านนั่นเอง หากใครต้องการชมพระโกศรวมถึงราชรถต่างๆ ให้ไปชมกันได้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ซึ่งที่นั่นมีวิทยากรคอยให้ความรู้ด้วย จากรูปคือพระบรมโกศของสมเด็จย่า ซึ่งท่านไม่ปรารถนาจะลงพระโกศจึงได้มีหีบพระบรมศพอยู่ใต้ฐานของพระโกศไม้จันทร์ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นจะทำการเผาไปพร้อมกับพระบรมศพเลย แต่ปัจจุบันสมเด็จพระเทพท่านได้รับสั่งให้ถอดเก็บไว้ให้คนรุ่นหลัง ได้เห็นความสวยงามของพระบรมโกศนี้ ส่วนรูปนี้เป็นพระโกศไม้จันทร์ในงานพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด สังเกตว่าไม่มีฐานที่เป็นสี่เหลี่ยม เพราะในงานนั้นพระบรมศพบรรจุลงพระบรมโกศจริง ไม่ได้ลงหีบเหมือนในปัจจุบัน